อะไรนะคะพี่ คนไทยสารคามค่ะยังคนสูง ถือว่าเมียนอยู่หมอ ขอบคุณค่ะ
เราอยู่ที่ไหนครับ
ไม่ละคะ
เราอยู่ที่ไหน
อะไรนะ
เราอยู่ที่ไหนตอนนี้
เราอยู่ที่ สถานที่เหรอ
<laughs> บ้านผืออุดรอยู่หน้าอะไรนะหน้าบูธ
ลานกิจกรรมลาน นาบูเอ็ม 150
M150 ทำกิจกรรมอะไรครับวันนี้
รุ้นทองค่ะรุ้นทองค่ะมูลค่า 5,000 บาท
แจกทุกวันไหม
แจกทุกวันที่มีการ
ที่มีงาน
ใช่ที่วงอีสานนครศรีไปทำการแสดงนะคะ
กี่รางวัลนะ
เมื่อละ3 รางวัลพี่น้อง
รางวัลทองคำ
มูลค่า 5,000 บาท
3 รางวัลเลยบอก
แมนเสื้อ10 บาท มี 1 สิทธิ์
เสื้อจะขวดไม่ได้เสียขวด
อะไรนะ
อันนี้นางเอกบีซื้อนะ
ไม่
อันนี้กำลังเขียนนะครับเพื่อลุ้นรางวัลนะครับ เขียนเห็นคนอ่านออกเนี่ย
หย่อนค่าต้องบอกค่ะละก็เลยเขียนเป็นว่าเป็นเสียนะ อะไรนะคะ บอค่ะตัวจริงใจดีมากค่ะและน่ารักที่สุด
<laughs> มันตัว ไอ้ฝากงานเนี่ย
ครับผม
ฝากงานฝากบูธเราหน่อย
ฝากงานนะ ฝากด้วยนะครับ
ฝาก
M150 กับทุกงานหมอลำ โดยเฉพาะอันนี้วง
วงอย่างเอาวงอย่างเอา มึงเราจับวงเข้ามาได้ เราจับวงเข้ามาได้
อีสานนครศิลป์นะครับผม ขอบคุณนะครับ
ครับ
เป่าม่อนกัน เป่าม่อนเอาเป่าม่อนสาหอก
เป่ามด <laughs> เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวกูซื้อเหล้า <laughs> เอามานี่
ขอให้โชคดีนะครับพี่
นี่นะครับบูธ M150
150ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
เออ โปรโมชั่นอะไรวะ10 แถม 1
10 แถม 1ค่ะพี่น้อง ผู้ใดเนี่ยมาเบิ่งหมอลำเมื่อยๆ
เออ
บูธเขาเรียกว่า booster
เขาเรียกว่าบูธตรงนี้คือบูธ
drink
M150 อยู่หน้างานเราตลอดทุกงานนั่นแหละ
ทุกวันที่อีสานนครศรีไปทำการแสดงพี่น้อง1 ฝาเท่ากับ1 สิทธิ์พี่น้องจะส่งจากฟ้าก็ได้ส่ง10 ฝาเสือ10
เออ
ฝา กับมีสิทธิ์ลุ้น10 สิทธิ์พี่น้อง
เออ
ลุ้น คุ้มค่ะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มใช่ไหมล่ะ
อะไรนะ
ก็คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
คุ้ม10 แถม 1ใช่ไหม
10 แถม 1แถมได้
เออ
ทองคำมูลค่า
10 บาทใช่ไหมราคา10 บาทแล้วลุ้นทองคำ5,000บัตรเข้างานอ่ะถ้าสมมติมีบัตรก็อีสาน150ถ้ากรุงเทพก็180 ถ้าได้ทองคำ5,000 บาทจังใดก็คุ้มจังใด
ใช่ค่ะ 5,000 กำไรเหลือ พี่น้อง
เออ
ทีนี้ตรงนี้เราไปทำอะไร
เออ
เราจะเอาไป เขาเรียกอะไรนะ
เอาไปแจกพ่อพ่อแม่แม่คอนวอย
ไปแจกใช่เพราะว่าที่เพื่อนแบบว่าเหตุงานนะคะหลังหาด
เมียน คลิปเลียวมาก
อย่าลืม
นี่เด้อ
ตัดเลยนะ ตัดต่อด้วยนะ
<laughs> ไม่ตัดไม่ตัด <laughs> ไอ้เอาวะนี่ เอาจะขวดบ่ เอ็มร้อย <laughs>
แต่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวเราจะไปแจกพ่อพ่อแม่แม่ น่าจะอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ไม่ใช่หรอก หลุดรางวัลแล้วเขาก็ยังแบบได้แบบได้ก็ให้กำลังใจพ่อพ่อแม่แม่ทำงานด้วย
ได้บุญ ไอ้กำลังใจเล็กๆน้อย
ประเด็น ประเด็นคืออยู่ไหน นี่คนแรกมึงเสื้อแดง
ๆอะไรนะ
นี่คนนี้ นี่
สัตว์แจ้งวะ
แจก เอาให้พ่อเอาวะ
แจ้งครับ
เอ็มร้อย ไปเสื้อมา เอาวะหยิบเอาเลย
ด้วย
พ่อเอาวะ
พ่อยังร้อยค่ะ
เอาวะเอ็มร้อย เอาวะ
ขอบคุณขอบคุณมากมาก
เอาเลย เอาเลย
เอามาจากกัน
<laughs> ไปเอกที่กันนะเอกบีได้ดิ <laughs> ที่ไปลุ่นโชคมาก ฮะ <laughs>
ดี
มีคนไหนยังมานอนบอจะไปปลุกคนเด้อ
เราจะให้เฉพาะคนตื่นเท่านั้นนะคะ
เออใช่เราจะให้คนตื่นเท่านั้นนะ ภารกิจแบบยิ่งใหญ่มาก
เพราะว่าดื่มตอนเย็นๆน่ะมันสดชื่นที่สุดแล้ว
แมนแมน
แต่เราก็จะไม่บังคับด้วยการว่าปลุกขึ้นมากินนะคะ
มีบอ
เอา ช่วงนี้แบบเพราะว่าเสร็จงานแล้วทุกคนก็พักผ่อน
มีไหม แมนแมนแมนเป็นช่วงเวลาพักผ่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อาจสิหน่อย เดี๋ยวค่อยหายยังมาสอบกันได้เด้
โอเคโอเคเอาไปแช่เย็นไว้ก็ได้
ที่คิดว่า เอาใช่ใช่เอาไป
โอเคค่ะพี่น้องอย่าลืมนะคะฝากไว้น้ำเด้อค่ะอุ้ยเหมือนไหมเนี่ย
ไว้ที่รถเรา อืม
กับหมอลำอีสานนครศิลป์ปี2นะคะเวทีการล่ำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นเรื่อง
เออ อืม ตาเนรเทศ
น้ำตาเนรคุณเนรคุณ เนรเทศจากของนี่
<laughs> เออ
นะคะ ฝากไว้น้ำนะ
หรือไม่งั้นก็ให้แดนเซอร์ก็ได้นะเผื่อเขา
ใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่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 
โอ้ย บีเสี่ยงสิ
อะไรนะคะ
เสี่ยงอันนั้นสิ
เสียงอะไร
<laughs> เสี่ยง <laughs> บอกให้เสี่ยงกับเสี่ยงรถปัง เอาเอ็มร้อยไหม มีแดนเซอร์อยากกิน มึงเอาให้แดนเซอร์มามามากูจะพาไปเฮ็ด เอาออกมาเลย จะพาไปให้แดนเซอร์ เอาไหม เออ ไม่เอาก็ไม่ต้องเอา <laughs> อยู่ไหนอ่ะ เขาจะกินไหม
ใช่ไหมเนี่ย
แมน
จะไปขี้
คนก็คือขี้หมดเลย
นะ
ตามคิวงานเป็น
เปลี่ยน target แล้วนะครับพ่อเขานอนหมดแล้ว
ของน้องเจมอนนะครับผมตอนนี้กำลังเก็บซิงเกิล
ไปตรงไหนดีคะทุกคน
กับทางเวิร์คพอยต์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผมฝาก
เราจะสุ่ มให้เลยมึงอยากให้ใครมึงสุ่มเลย
บาลีบาลีบาลีซุมบาลีบาลีซุมบาลีบาลี
ฝาก support นำนะครับผมลูกหลานอีสานบ้านเฮาเนาะ
นี่
บาลีซุม
เอาท่านนางเอกกันฝากผลงานครับ
อ่ะคนแรกให้คนนี้เลย คนที่แต่งหน้าอยู่
ค่ะท่านนี้ก็ฝากผลงานด้านหน้าเวทีกับ
ได้
ให้ M100
อีสานนครศรีนะคะปีนี้ล่ำเลืองน้ำตาลเนรคุณนะคะปีนี้ก็ได้รับบทเป็นนางเอกก็ฝากพี่น้องบ้านยุคไกลยุคไกลก็มาให้กำลังใจกันได้นะคะแล้วก็ทางจอทีวีนะคะรายการหมอลำไอดอลนะคะทางช่องเวิร์คพอย
เอาบอเอาบอ
ผู้ใดเบิ่งเนี่ยเนาะ
ท์
หมอลำไอดอลฝากด้วยนะครับ
โฆษณาหน่อยว่าลุ้นทองทุกวันวันละ3 เส้น
ค่ะ
ลุ้นค่ะ แต่ทำไมวันนี้อันฝาเสียนี่ค่ะ
ตอนนี้
อ๋อเอาฝาไปแล้ว
สมาชิกในทีมหมอลำใจเกินร้อยนะคะกับฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจ
ไม่ยังว่า คิดว่าเป็นตาแดนเซอร์
ตลาด ที่อีสานนครศรีนะคะ
บอก
ก็คิดว่าเป็นตาแดนเซอร์อยากได้ท้องแหม
อยากจะใจเกินร้อยว่าหัน
การยกให้ใจเกินร้อย
<laughs> ไม่อะไปทำอันนั้นด้วยไปทำคอนเทนต์ให้เขาด้วยก็เลยได้ไปทำ
แต่ว่า
ครับผมลูกหลานอีสานนคร
นะคะ
อ่ะฝากดู
ศรีบ่มีหยังตอบแทนดีจากแน่นอนนอกจากเสียงร้องเสียง
ว่าอีสานนครศรีมีทุกที่ลุ้นทองทุกวันวันละ3 เส้น
ความมวลความชื่นด้านหน้าเวทีเอาส่งต่อให้พี่แหลมกันละกันครับ
ปีนี้ฝากอีสานนครศรีด้วยนะคะทุกวัน
เนี่ย
นางเอกนะครับผมต้องไป
รุ่นทอง
กับ
พักผ่อนครับแล้วก็เตรียมรับ
คุณแล้วเขาได้ก่อ 3 เซนเลยเนาะ
3 เส้น
พี่น้องโชคดี
วันละ 3
เส้นละ 5,000 บาท
พี่น้อง
เซน
ต่อไปเด้อพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องทางบ้านผือหลายๆครับพี่น้องจังหวัดอุดรธานีเนาะ
กับ อะไรครับกับอะไรนี่ รุ่นกับไผ่ M150 แจกทุกวันกับหมอลำอีสานนครศิลป์
ฝากแม่พี่น้องครับที่มีบุญมีงานครับยังบ่ทัน
แมนจ้า
อันนี้พี่
ได้มี
บ่
พิมพ์
มีแต่เอ็มร้อยเด้มีหอดปุ๋ยมีหอดแอร์
มหรสพสมโภชเหตุงานครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ
เออมีหลายอย่างเลย
หมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่อีสานนครศรีครับฝากไว้ครับผม
มีหอดพิมพ์สวย อาจารย์เจ็บ ฝากน้ำเด้อจ้า M150 ไม่มีลิขสิทธิ์เกินร้อยค่ะ
หลาย ฝากน้ำนะครับ สู้ๆนะครับพี่แดนเซอร์ปีนี้เหนื่อยมากเปลี่ยนสคริปต์ ถามอย่างเดียวเหนื่อยไหม
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย
ได้พักน้อยใช่ไหม พักแค่ช่วงตลกแล้วก็หยุด
แต่ก็สู้นะ
แล้วก็เริ่ม
ไหนๆก็นี่ไงแม่บูสเตอร์ M150
เออ M150 นะครับโอ้ย
ใช่สดชื่นเลย
เออบีทัศนีกับเลิศเนาะเออขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆครับผมรัก
ไปบัดนี้
สู้ๆเด้อเด็กน้อย
เรียกผมบัดทีเนี้ย
ยิ้มยิ้มให้M150หน่อยครับยิ้มให้แล้วนะ
หวานแห้งค่ะ
เออกินเหล้ากับปีกับเปาปะ
เป่ากระปี้กระเป๋าค่ะ
<laughs>
ผู้หญิงผู้ชาย
เออ ขอบคุณครับสู้ๆสู้ๆปิดคลิปสินางเอก
สั่งว่าเถอะ
นางเอกว่าปิดคลิปดิ
ชอบคลิปอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเฮ็ดผมขึ้นโชว์ต่อไปนะคะ
เออ
กับลำเพลินเจริญใจนะคะ
เฮ็ดหยังเนาะครับเนี่ย
เออ
ถ้าใครมีโอกาสก็อยากให้มาฟ้อนลำเพลินหวานๆน้ำกันนะคะอีสานนครศรีเด้อค่ะ
เออฝากเพลงไหมพระเอกที่เนี่ย
โดนเจียมันเนี่ย
หยังครับ
ทำมันค่ะ
<laughs> อยู่ฉากไหนฉากไหน
ฝากไว้น้ำนะคะ กับฉากหนึ่งนะคะ กับเพลงว่อนวัยรุ่นนะคะ
พรวัยรุ่น เออ
บายพระเอกทีนะคะ
<laughs> ปิดแล้วนะครับบ๊ายบายครับเจอกัน
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะทำผมก่อน